กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้ว ร้านป.รุ่งเรืองเชียงกง คนถามเข้ามาเยอะเหลือเกินตัวเนี้ย Isuzu 4BE 110 เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดคร่าวๆครับ ดูก่อน ดูเสียงเครื่องสตาร์ท ตัวนี้ไม่มีหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำไม่มี ดึงไอดิ ดึงไอเปิดฝากล้องดิ เป็นไง ดึงไอนะ ดูความแห้งครับ แห้งของเครื่องก่อน ดูความแห้งครับ แห้งของเครื่อง ดูครับ 4BE 110 ตัวนี้เงื้อหัวได้นะครับ แบบยกหัว ยกหัวได้ปกติ ดูควันนะครับ 4BE 110 เอาดับเลย ดับเลย เสียงดัง ก็ตัวนี้แจ้งตามตรงเลยนะครับ แจ้งลูกค้าตามตรงคือ ขอคนที่รับได้นะครับ แจ้งตามตรงคือ เอาง่ายๆคือเล่มมารอนาน แบบไม่มีเล่มเลยแล้วกัน ขายแบบไม่มีเล่ม เครื่องเกียร์ 110 ตัวนี้ เอาทั้งคันก่อนนะ ทั้งคัน ขอคนรับได้ เอาไป 60,000 ทั้งคัน ดูสภาพคัสซีก่อนนะ 60,000 ทั้งคัน แจ้งราคาเลยนะครับ คลิปสดเลย 60,000 ทั้งคัน ดูสภาพคัสซี คัสซีผมว่าพอใช้ได้อยู่ ไม่ได้ถือว่างามนะ ถือว่าพอใช้ได้ บางคนเขาก็ว่างามอยู่ งามหมดแล้ว แต่ผมบอกว่าเอาแต่พอใช้ได้พอ ดอกยางก็พอใช้ครับ ยางไม่ได้ถือว่าสวยมากเนี่ย พอใช้ ยางพอใช้ ถ้าจะแยก ผมแยกให้ได้นะครับ เครื่องเกียร์ ถ้าเอาเครื่องเกียร์เอา 40,000 ถ้าเอาทั้งคันนะ 60,000 ถ้าเอาชุดคัสซี คัสซีคือถอดเครื่องเกียร์ ถอดหัวออก เอาคัสซีติดช่วงล่างไปเลยนะ เอาไป 30,000 หัวผมแยก 15,000 ถ้าจะเอานะครับ ขอคนที่รับได้ รับได้นะครับ สภาพนี้เลย คือไม่มีหม้อน้ำ สภาพง่ายๆคือไม่มีหม้อน้ำครับ หม้อน้ำไม่มี แต่หัวแบบเงิบนะครับ แบบเงิบ กับอย่างหนึ่งเบาะ เบาะผมไม่ได้มานะ เบาะไม่ได้มา เนี่ย เบาะไม่ได้มา เนี่ย ดูสีครับ ดูความสวย ก็ตามราคาที่แจ้ง ทั้งคันเอาไป60,000ถ้าเอาเครื่องเกียร์40,000แต่เครื่องเกียร์ผมลดให้ได้ เครื่องเกียร์40,000ถ้าชุดคัสซีช่วงล่างเอาไป30,000 4BE 110ขอคนที่ไม่ซีเรียสนะครับ ขอคนที่ไม่ซีเรียส แต่รถขับมานะ ลูกน้องผมว่าขับมา เนี่ยขับมา เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน ดูสภาพคัสซีครับ ก็ถ้าในสนใจก็ติดต่อที่ทางเฟซ อยู่ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกง เพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกง YouTube ป.รุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ก็เบอร์ติดต่อ 0809197704 0849549907 ขอบคุณมากครับ เอ้ายกโปรในช่างเปียก กับช่างอึ่งนะครับ ลองวันนี้ ก็ถ้าได้สนใจติดต่อก็โทรเข้ามาครับ อยากได้จริงๆ โทรเข้ามา คุยกันได้ราคา ผมจัดส่งให้ได้นะครับ ทั่วประเทศ อย่าลืมทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ ป.รุ่งเรืองเชียงกงด้วยนะครับสวัสดีครับ